นี่นะคะ มันเป๋นเสื้อคอกุดนะเจ้า ซึ่งมันเป๋นทรงตี้แบบทรงป้าอะ เดี๋ยวโจหื้อดูนะคะ ถ้าใผได้ซื้อเสื้อโจนะคะ มันจะเป๋นหนึ่งชิ้นบนโลกอะค่ะ ชิ้นเดียวในโลกอะเจ้า เพราะว่าโจเย็บคนเดียวเนาะค่ะ อันเนี้ยคอมันก็จะเป๋นคอจะเยียะ คอ เปิ้นฮ้องว่าคอ คอกุดอี้เนาะ มันมีคอ แล้วโจจะหยิบคอมาใส่หื้อนะคะ เสื้อแต่ละตั๋วตี้โจถ่ายใส่ถ่ายรูปนะคะ หรือใส่ไปแอ่วแบบแต่ละสถานที่อะ ส่วนมากจะเย็บคนเดียวนะคะ ก็จะซื้อมาจะเยียะ แล้วก็เอามาเย็บ เย็บ เย็บคนเดียว อ่า ถ้าใผใค่ได้นะ ขอคนตี้ฮับได้เนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นงานแฮนด์เมดตั๋วเดียวในโลกแต๊ๆ เลย เพราะว่าโจบ่ชอบเวลาใส่แล้วมันเหมือนคนอื่นเนาะค่ะ อ่า เวลาเฮาใส่แล้วมัน เสื้อเฮาหยังมาใส่เหมือนคนอื่นเยียะ หัน บางทีอาจจะบ่ได้ใส่โจนกั๋นนะ แต่เฮาหันเปิ้นใส่แล้วถ่ายรูปอะค่ะ แต่ของเฮาอะมันเก๋กว่า รับรองว่าบ่เหมือนใผค่ะ ต่อหื้อลายเหมือนกั๋น หรือสีเหมือนกั๋น แต่แบบจะบ่เหมือนกั๋นแน่นอนค่ะ เพราะว่าโจเย็บเองเนาะ เย็บเองเลย ใผได้นี่โชคดีมากๆ ค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วเจ้า ออกมาหน้าต๋าก็จะประมาณนี้